ถ้าเกิดว่าพวกพี่เนี่ยยังหนุ่มแน่นหรือว่ายังเป็นทหารพรานค่ายปักเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเขมรลวนเราแบบนี้พวกพี่ทำไงครับ
โอ้โหไม่ต้องคุยเลยครับผมกดอย่างเดียวครับกดอย่างเดียว นายเขาไม่ว่าหรอกครับทำดีมากไอ้หนูนายพวกผมนะ ไม่ต้องรอคำสั่งถ้ามาลำมวยใส่อย่างงี้โอ้ย เรียบร้อยแต่ก่อนมันสะพายปืนเข้ามาผมชี้เฮ้ยไปไหน โอ้โห ยกสวัสดีครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าผมกลัวขนาดนั้นน่ะถ้าว่าจะถามว่า ผมทำเขมรมาเยอะไหม ผมนี่ ตัวซ้อมเลยตัวตีเลย ผมนี่ทำทุกอย่างนะผู้การ
เพราะว่าเขาทำกับคนไทย
โอ้ยทำกับคนไทยไปเยอะมันเลยสูมความแค้นถึงกับผมเนี่ยผมแค้นเขมรทุกวันนี้นะทุกวันนี้ถ้าผมเจออยู่ในป่าทุกวันนี้ถึงผมออกจากนอกราชการแล้วนี่นะ ถ้าพวกผมรวมกลุ่มเดินป่ากันเนี่ยถ้าผมเจอเขมรแบกปืนมาผมก็ไม่เอาไว้หรอก ผมยิงเลย ยิงมันตายคาป่าชายแดนแล้วก็เอาปืนมันมาใช้นะแค่นั้นแหละ